ลูกวินก็มาหอดแล้ว <laughs> จังสี่ในแม่ลูกเต้ากระไดมาพร้อมหน้าพร้อมตายิ้มแย้มแจ่มใสครอบครัวเขาสิเจริญไปหน้า
เจริญตัว
เอา สุดใจ เป็นนี่ยังขึ้นหน้าบูดแท้ลูก มีเรื่องอย่างสวัสดิ์น้ำพอบอลูกหลาฮะ
เรื่องสิบ่นะพอมันก็มีอยู่ความเดียวนี่แหละครับ
เรื่องอย่างละลูกหลา
อันว่ามุ่นมั่งนนสันหวงเห็นบ่ปั่นแบ่งหือเสียบจังไห้แต่เมียหน่อยเฟียเด้อสมบ่พอฮักลูกฮักเมียน่ะเห็นไหมมันความเป็นธรรมไม่เด้อพอเด้อ
อ้าวสุดใจ บอกอีหยังกะยันแม่อยากอายผู้อยากอายคนนี่เป็นหยังลูกหลา
แหม สุดใจพูดแค่นี้ถ้าเป็นดัดจริตอ่า ที่หน้าด้านมาเป็นเมียหน่อยคนนี้เคยอายปะฮะ
ไอเฮ็ดหยังมุตูมักเซิงเนาะ
โอ้ยทองใบ เจ้าเสียว่าหยังออกไปกะละว่างปากแหน่คอยเป็นผัวนี่ มันสิสมองแตกเลยด้วยดินี่
มันหน่อยไปตอนนาทีเศรษฐี
โอ้ยน้าเจ้ากระได มีตัวนี้บ่เรื่องสวรรค์น้ำพรสุดใจ
ยังมีอีกครับพอ มีแม่หลวงไม่น้อยนะพอมุ่นมั่งต้องปั่นส่วนให้พื้นนาหน้าทงกวงต้องปั่นในภูเมียหลวงเงื่อนซ่านงามยกกันเลยไส้เมียตนเขาเป็นเพียงไม่น้อยสมกับหน้าบาขี่กระตายเงินกำไรให้แก่เท้าสลึงเฟื่องจังแบ่งเขาทางที่ดีนะพอพอฟ้าเบ่งมุ่นแบ่งมั่งสะพอมันจะบ่มีปัญหาในภายภาคหน้าสุดใจวะนะพอ
สุดใจเอ้ยหอดย่ำปันกสิปันหอดย่ำแบ่งพอกสิแบ่งนั่นละแต่ว่าการเวลานั่นมันมาบ่ได้ถึง
เวลาได้ยีกพอเวลาพอนอนแต่เหลียวแม่แมวฟังเท่านี้ก็แสงบดีพอมันจะแบ่งขั้นที่ปานนั่นน่ะ
คือจังสิดอกลูกก่อนพอสิปันมุ่นไห้เงื่อนซ่านย่อหมอบนี่พอนี่บ่เห็นนอนหูไผสิกล้าสืบแทนส
ดีนะครับพ่อดีนะครับ
เหมือนพ่อเหมือนอีกเลยได้พอ
โอ้ยเอาละเอาละเอาละ โอ้ยนลูกเต่ากระได เอา คันอย่าได้มุ่นอย่าได้มั่งน้ำพอน่ะพ่อกสิปันให้ แต่ก่อนพอสิปันมุ่นให้นี่พอสิร่องความสามารถของเจ้าทั้งสองคนก่อนได้ลูก
แบบไหนพ่อ
พอสิดูทั้งสองคนนั่นออกไปฆ่ากับปั้นสุดลูกหลาน
วายให้พวกฉันไปหาตีมวยจิพ่อ
โอ้ยอุ้ยจะเป็นบรูจักหยังเนาะ
เอาตีมวยตัวข้ากำปั้นแม่
หากกำปั้นว่าเป็นตีมวย ข้ากำปั้นในที่นี่น่ะเพิ่นหมายถึงว่า
บอกไปเลยอาย
ฉันก็บ่รู้คือกันกันแก่นะ
โอ้ยจะเป็นบ่ได้หนังสือทั้งสองคนเนาะฮะนะแนวที่อีพอละเบาน่ะนะคือออกไปหาเหตุการณ์เหตุงานโดยบ่ต้องลงทุนจากอันจากแนวแล้วได้เงินมาแบบรัจริตแต่ไม่อาย
จริตนัจริตนี่แม่นมึงเนาะ
แม่นความเอบอนบาลาวิน เงินทองที่ได้มาต้องได้มาโดยสุจริตบกดบกโกงผู้ใดมา
เจ้าพ่อ
ไผหามาได้หลายพ่อกสิปันให้หลาย ไผหามาได้หน่อยพ่อกสิปันให้หน่อย
ถ้าใครไม่ได้ล่ะพ่อ
บ่ได้จักบาทเลย พอเสียเวลาพวกเจ้าน่ะแค่สามเดือนเท่านั้นได้ลูก
โอ้ยสามเดือนมันหน่อยพอพ่อขอเวลาอีกจะไปพอ
เจ้าเท่าใดสนะ
เอาจะเก้าสิบหกวันจะพอไป
โอ้ยที่มาขอยังเก้าสิบหกวันคือมาขอร้อยวันน่ะนะ
ขอทำไม
ครบร้อยวันแล้วก็เผาไปเลยนี่เนี่ยอยู่ใกล้เจ้าเนี่ย
พอดีเหลืออีกสี่วัน
โอ้ยเนาะ สุดใจเอ้ย การไปนี่เทือนี่นะพอเป็นห่วงคำเหมือนหลายคำเหมือนเขาเป็นน้องเป็นนุงพออย่าเจ้าทั้งสองคนนั่นเบิ่งแย่งกันเด้อกว่าเด้อ นักให้ซอยกันหาบหยาบให้ซอยกันดึง
แม่น
มีอย่างไรเจ้าทั้งสองคนนั่นเบิ่งแย่งกันเด้อกว่าเด้อ ทองใบ
จ้าพี่เศรษฐี
บุญเฮือน
จ้าพี่สิทธิ์
เจ้าไปเตรียมเอาสิ่งเอาของให้ลูกเขาออกเดินทางเด้อน้องหลาเด้อ
อันนี้สลาตังต้อง
โอ้ย บุญ เขาสากอย่าเฝ้าล่ำให้บุญเพื่อนมาล่ำก่อน
ลำเม
ฟังปาทีสามีตา ค่ากำปั้นของตอนส่งคืน ให้ลูกทนทันหาอย่าห่วงนำแต่ทางเล่นนะลูกเด้อ
ครับแม่คำเหมือนน่ะสิเฝ้าไปเฮ็ดงานแล้วก็สิเฝ้ากลับมาหาพ่อกับแม่ครับ
ดีแล้วล่ะลูก
จำเอาแนวเมสูบอกนะนะนักให้ซอยกันหาบหยาบให้ซอยกันดึงเด้อล่ะเด้อเหตุงานมันก็มีเมื่อยแน่ละอดสาเอาอย่าสะจม
หยุด
อีหานี่มันจะแตดออกแม่มันแท้
สู้สิว่าอย่างไรความนี่
กันสั่งหลานน่ะเด้
สิไปล่มไปตายสิติเพื่อสั่งค่ะ
อ้าวสามเดือนคุณเนาะ
แบบแม่กูนี่พูดสองคำเต้ยเลยเนาะแม่
แม่นทะลึก เทพบุตรสุดใจแม่
นั่น
สุดใจแพ้อย่ายอมแพ้ประสามันอันคนถอย
ฟังกู
อย่าให้ปีนไปขึ้นเทียมในทองไม่ดินนะคะลูก สุดใจ สุดใจออกไปในคราวนี้เนี่ยต้องนำชัยชนะนะก็ไม่แม่นี่ชื่นใจได้นะคะลูก
สุดใจลูกแม่นี่เก่งอยู่แล้วครับ
ว้า
รับรองว่าสุดใจนี่สินำชัยชนะมาฝากแม่บักครับแม่ฟ้าวกินข้าวกินน้ำเต็มเสียงต่อของเดินทางครับ
ลูกต่อลูกน้อยดูแลลูก